เจอกันอีกแล้วครับผมสวัสดีครับ ลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมกำลังรอรับชมกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งจากทางช่องของเราอยู่นะครับ ผมต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับว่าขอแนะนำร้านก่อนว่าทางร้านของเราขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองรุ่นเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นกางเกงที่คัดสภาพคัดเกรดมาแล้วเท่านั้นนะครับ มานำเสนอให้ลูกค้าทุกคนที่รับชมกันนะครับ ไม่ได้ขายกางเกงผ้ารวมนะครับ เป็นกางเกงที่คัดหัวผ้ามาแล้วครับผมอย่างเช่นกางเกงยีนตัวนี้นะครับกางเกงยีนตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มๆขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ นะครับ เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับสภาพเกือบจะเหมือนใหม่นะครับเนี่ยนะครับสภาพเกือบจะเหมือนใหม่นะครับ แล้วผมจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ สีด้านหน้าแล้วก็สีด้านหลังนะครับ สีด้านหลังครับผมเนี่ยครับ นะครับตำหนิตามภาพนะครับกางเกงตัวไหนมีตำหนิตรงไหนเราจะแจ้งนะครับ ครับให้ดูสีด้านหน้านะครับ อ่านี่เลยครับผม ขนาดตามป้ายย้ำอีกที ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ นะครับ ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ ขนาดตามป้ายเนี่ยกับขนาดวัดจริงเนี่ยจะไม่ไม่ไม่ตรงกันนะครับ ทุกตัวเลยก็ว่าได้ครับ ที่ทางร้านเราขายมานะฮะ ส่วนใหญ่เลยจะไม่ตรงกันนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ดับเบิลยู สามสิบหก นี้เอวอาจจะไม่ไม่ใช่ สามสิบหก ก็ได้ แต่ก็อาจจะตรงก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูขนาดวัดจริงกันนะครับกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้ สีบลูยีนกลางๆนะครับ สภาพเกือบจะเหมือนใหม่นะครับวัดจริงเอวสามสิบหก ตรงกับป้ายประเก็นนะครับ ยาวทั้งตัว สี่สิบหก ปลายขา แปดจุดห้า นิ้วนะครับ ตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นงาน เมดอิน ตุรกีนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตรงไซส์ท่านไหน ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางแอดมินเราคอยตอบบริการลูกค้าอยู่นะครับ เต็มใจให้บริการนะครับ ผมให้ดูตรงนี้หน่อยนะครับงานปลายขาครับตำหนิตามภาพนะครับ ลูกค้า ปลายขาจะมีรอย รอยเหยียบส้นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการเย็บแบบลูกโซ่นะฮะงานปลายขาเดี๋ยวแต่ ที่อื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ดูแล้วเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับผมเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ สีกลางๆในเฉดสีของกางเกงยีนเนี่ย จะมีสีบลูยีนกลางๆเนี่ยครับงานปลายขานะผมให้ดูงานปลายขางานปลายขาจะประมาณนี้นะครับ แต่ตัวกางเกงยังดูสภาพเหมือนใหม่นะจะมีตำหนิที่ปลายขาแบบนี้เท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่เอาไปแล้วก็ถ้า มีความยาวที่ต้องได้ตัดกางเกงเนี่ยถือว่ากางเกงได้กางเกงใหม่เลยครับตัวนี้เนี่ยฮะ ให้ดูกันอีกทีนะครับ สภาพเข้มๆบลูกลางๆสภาพเข้มๆสวยๆนะฮะเข้มตรงหน้าที่นี้ก็คือว่า เข้มของขนาดเฉดสีที่ที่มีความเป็นกลางของสีบลูยีนนั่นเองนะครับ ไม่ได้ว่าเข้มเหมือนกางเกงสีเข้มใหม่เลยสักทีเดียวเหมือนกางเกงของผมเนี่ยครับมันไม่จะสีเข้มกว่าใช่ไหมอันนี้ก็คือว่าเป็นบลูยีนเข้มๆนั่นเองนะฮะ ตัวที่ผมใส่อยู่นี่ก็เป็นสีบลูยีนเข้มๆ Made in ยู เอส เอ นะครับเป็นงาน ยู เอส เอ นะครับของผมก็ใส่มานานแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ สวยๆครับผม กางเกงตัวนี้ตรงไซส์ท่านไหนขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมมาทางแอดมินเราได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูรายละเอียดด้านในนะครับกางเกงยีนลีวายเนี่ยนะครับเด็กลีวายเนี่ยต้องดูรายละเอียดด้านในหน่อยนะครับใบที่หนึ่งนะก็จะบอกที่มาเป็นรูปป้ายแคร์สี่ใบนะครับ บอกที่มาใบที่หนึ่งใบที่สองบอกวิธีเก็บรักษาใบยาวๆนี้นะครับ ใบที่สาม ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆและใบที่สี่ใบสุดท้ายนี้จะบอกวันเดือนปีที่ผลิตเลขล็อตรหัสสถานที่การผลิตต่างๆและก็ขนาดไซส์นะครับ เลขสถานที่การผลิตจะ ต้องตรงกับเลขหลังกระดุมตรงนี้นะครับเลขหลังกระดุมก็คือเลขรหัสสถานที่ผลิตของเขานั่นเองนะครับผม ครับผมสีบลูยิงกลางนะครับออกไปหาเข้มนะครับตรงไซส์ท่านไหนติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า มีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการครับขอบคุณครับ